โปมจิโปม
ตอนนั้นก็จิโป่มจิหล่อกำลังนับกันเลย
เออ
ป๊าดยังอ่อนเสยอยู่
ไม่เรื่อยจ้ะ
โอ้
เลือกเอาก็ได้แม่
เห็ดเพาะหนังครับพี่น้อง
อันยังค่ะหอยหอม
นี่เรามานั่งข้างในแล้ว
ถุงละร้อยจ้ะ
อยู่สูง
อันนี้หอยหอมเนาะพากันย่างกาย
โอ้ ปลาส้ม
ปลาส้มต้มไข่ปลา
แบบเป็นโตนำเลยครับผม
ปลาแห้งก็มี บรรยากาศท่าเรือจุดผ่อนปรนสินค้าไทยลาว ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
เอาของมาขาย
มืดตึบเลย โอ้ย ลำนี้มาหลายขนาดเลย เต็มเลย
พี่น้องระดับน้ำ
พี่น้องเฮาทั้งสปปลาว มาตั้งแต่บรรทัดประชุม บรรทัดประชุมก็เป็นด่านของเพิ่นอยู่หั่นเนาะ เฮ็ดเฮ็ดเรื่องอยู่หั่นแล้วก็ มาขึ้นเขมราฐตอนนี้ข้ามมา ก็มา ได้หนังสือขาวทางฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นมาก็มาขึ้นพี้เอาหนังสือขาวมาแจ้งนี่ ว่าสิไปเที่ยวตลาด แจ้งเข้าเมือง ป๊าดมาหลายขนาดเลยทุกคนเรือสินค้า กำลังสิออก ผู้โดยสารก็กำลังจะขึ้นเลย ป๊าดเที่ยวนี้มาหลายขนาดเลย ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กน้อย เต็มลำเลย บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ขาเพิ่นฟังคุณแล้วก็กลับมา หอบลูกจูงหลานมาเลาะตลาดบางคนก็มาหาหมอ มาเที่ยวมาเลาะทำแรงก็เมื่อครับ บ่ไกลกันครับผมผ่านไปนะ ลองจูงต้องเป็นท่าน ต้องที่เป็น
มาอีกแล้วนะพี่น้อง
เขตรักของไทย
มาหลายคือกันที่ต่ำนี่
ของ
เรือติดธงชาติสปป.ลาว คือพี่น้องทางฝั่งลาวลงมาก็ต้องขึ้นเรือทาง ประเทศลาวข้ามมา เรือโดยสารเพิ่นก็มาจอดเทียบท่าเอาผู้โดยสารขึ้นแล้วก็แล่นกลับ บาดพี่น้องทางสปป.ลาวจะกลับก็ต้องขึ้นรถเอ้ยขึ้นรถว่าซั่นขึ้นเรือ ขึ้นเรือทางติดธงชาติไทยเนี่ย ไปเทียบท่าลาว แล้วก็ส่งผู้โดยสารขึ้น แล้วก็ กลับมา บรรยากาศ ท่าเรือ ด่านผ่อนปรนสินค้าไทยลาวอำเภอเขมราฐ มื้อนี้เป็นมื้อตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดนัดวันจันทร์พู้นล่ะอยู่วัดป่าพู้น ไปอีกครึ่งกิโล มานี่ก็ ยื่นหนังสือเข้าเมืองแล้วก็ ขึ้นรถสกายแล็บหรือรถสามล้อเครื่อง คนละสิบบาทบ่ คนละสิบบาท ไปตลาดวันจันทร์วัดป่าประชาเกษม หรือจะไปตลาดก็ได้ มันก็ไปทางเดียวกันนั่นล่ะ ตลาดสดแหน่ตลาด นัด วัดป่าแหน่ ต้องขึ้นรถเอ่อสกายแล็บหรือสามล้อไป คันผู้ มักย่างมักเดินก็เดินไปก็ได้ครับ บ่ไกลดอก ก็สิ พูดเกือบครึ่งกิโลพู้นล่ะ หรืออาจสิบ่ถึงอาจสิ เกือบถึง มาอีกลำนะครับโอ้ยลำนี้ก็ มาบ่หลายแต่ของหลายเว้ย ของเพิ่นมาตลาดกันเดะนี่ กะตงกะต่า ใส่ของ ของเพิ่นมาตลาด มาดเห็ดระโงกก็ยังมีมาอยู่ ตลาดของป่าตามฤดูกาล ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ อันที่รอนี่เขาเฮ็ดจั่งใดมาคือหลายแท้
คุณรอที่โปมโตมาแล้วครับเด้อ
เขาขุดเอาบ่
ผมแล้ว
โอ้ เขาขุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังกินข้าวพอดีเลย
ผู้ถามว่าเขาเอามาแต่ไสขุดเอาบ่หรือเลี้ยงเขาว่านะ ขุดเอาเนาะ ของธรรมชาติเนาะ
บ่อยากเข้ากล้องแต่ว่าได้เข้าสู่กล้อง <laughs> จักกล้องโปมที่โปม
อันนั้นก็จิโปมจิหล่อกำลังนับกันอยู่
เออ มันผลบ่ทันมีหน่วยใหญ่ปานใดติเนาะ
เออ พอดีครับ
อันนี้ก็หอยโข่งบ่
ครับ หอย ทุ่งนาหอยกระต่ายครับ
โอ้ หอยโข่งก็ตัวน้อยหอยขี้กระต่าย ตัวใหญ่เขาเอิ้นหอยโข่งบ่ บ่แม่นหอยเชอรี่เดะเนาะ
พ่อค้ากำลังคัดเลย
ป๊าด
แม่นหอยเชอรี่
หอยโข่ง
หอยกระต่ายครับ
อืม
หอยขี้กระต่ายหอยโข่งถูก
คันหอยโข่งมันสิดากยาวแม่นบ่
อือฮึ
ก้นแหลมแม่นบ่
ออกแต่นำฝนตกครับ
โอ้
เพิ่นกำลังคัดเด้อครับเด้อ
พู้น
คัดหน่วยใหญ่ๆว่ะ
เห็ดเผาะก็ยังมีอยู่นี่
ต้มก็ตำบักหุ่งก็แซ่บจิ้มแจ่วกินก็แซ่บ
อ้าวเห็ดเผาะยังอ่อนอยู่บ่นี่
แก้มเบียร์แฮ่
ยังออก
ป๊
งแซ่บ
เสยอยู่ค่ะออกไม่เรื่อยจ้ะ
าดยังอ่อนเสยอยู่ โอ
มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่
้
เลือกเอาก็ได้แม่
เห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง
ค่ะออก
พู้น ยังอ่อนอยู่เดะพู้น ขาวอยู่
อ่อนอยู่
อือ
ยังออกเสย
อืม
พอก็ยังมีคือเก่า
เออ
อืม
มันก็เจ้ามันยังออกออกใหม่มันก็อ่อนนะ ใหญ่อันน้อยคือกันบ่ครับ อันเนี้ยตุ๊ปูติ๊ปีเป็นตาฮักขนาดไผมักดอกใหญ่ดอกน้อย
เห็ดไข่
มาเลือกเลยครับอยู่ห่มคำสานี่ล่ะ
สองร้อยห้าสิบ
อันยังค่ะหอยหอม
นี่เรามานั่งทางในแล้วนี่ ไปอยู่น้ำถุง
อันนี้หอยหอมเนาะ พากันย่างกาย
หอยหอยโอ้ ก็สิได้กินทันทีเลยว่ะ เออ
หอยหอม
สดๆเลยครับ
ของป่าอาหารพื้นบ้าน
หมานหมานเลย ถุงละเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบักหลายหนึ่ง โอ้เห็ดปลาสม มีแบบเป็นเส้นนำมีแบบเป็นโตนำนะครับผม
ปลาส้มต้มไข่ปลา ปลาแห้งก็มี
มีหลายอย่างนะครับเด้อบ่ได้มีแต่เห็ดเด้ออยู่ร้านดอก
ย่างเข้ามาทางกลางๆเลยตลาดลานดอกจานนี่
ว่าเบิ่งมีปลามีหยังนำ
ปลาแห้ง ปลาส้ม
สดๆแพ็คสดๆเลยครับ
พู้น ส้มไข่ปลาก็มี ส้มไข่ปลาก็ถุงละซาวแค่นั้น
คนกำลังลังมาแล้วลังมาแล้ว
อ้าว ต้องราดน้ำบ่
แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ
เออ เอาเอาเอาแล้ว น้ำมันหวานบ่ โอ้ กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งพี่น้องเอ้ย
เอาจักถุงคะ
หิวข้าวเอาถุงหนึ่งจ้ะ
ราดน้ำอยู่บ่เพิ่น
มะข้อหวานเนาะ
คุณพ่อมีไผมาไล่สด
อืม
ภาพนิ่งบ่ครับ ลงเรียวลงหยังสิบ่
เดี๋ยวจะชี้หมดไปโลด
ก็คือมันก็บ่ได้เงิน